สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Goddess of Genesis กับ Aoyoyo นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำให้ตัวละครของเรานะครับผมเก่งขึ้นไปอีกนะครับโดยการที่เราใช้ ในเรื่องของสัญญาและก็สกิลลับนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในเรื่องของสัญญานะครับแล้วก็สกิลลับเนี่ยมันจะทำยังไงให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของสัญญานะครับก็หลังจากที่เราเข้ามาดูในตัวละครที่เรามีนะครับผม เอาล่ะเราเลือกตัวละครที่เราต้องการที่จะ ทำสัญญากับเขานะเอาละครับก็คือตัวละครของ Hades ผมเนี่ยตอนนี้ค่าสนิทสนมเนี่ยอยู่ที่เก้าแล้วถามว่า ทำไมแล้วมันจะเก่งขึ้นได้ยังไงนะครับผมอ่ะเพื่อนๆดูนะครับผมทางด้านขวานะ คือเมื่อเราปลดล็อกในแต่ละ ค่าสนิทสนมนะครับผมอย่างอันเนี้ย ค่าสนิทสนมผมเป็นเก้าแล้วมันก็จะปลดล็อก เพิ่มขึ้นมา ในเรื่องของลิขิตจิตใจนะครับซึ่งมันจะเพิ่มในเรื่องของบาเรียด้วยอ่ะในแล้วก็ skill ต่อไปนะครับสเตอ่า status ขอไปครับผมลิ้นพัน <laughs> status ต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของปัญญานะครับ จะเปิดครั้งต่อไปนะครับผมก็คือคุณจะต้องมีค่าสนิทสนมถึงเลเวลสิบสี่นะเช่นกันนะครับกับอันสุดท้าย เพื่อนๆดูสิ ค่า status ทั้งหมดเพิ่ม อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มอยู่แค่นี้นะครับผมเอาละ แล้วเราจะทำยังไงให้ ค่า status พวกนี้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือการที่เราอ่ะให้ของขวัญกับตัวละครของเรานะครับผม อ่ะเพื่อนๆดูนะว่า มันมีอะไรบ้างนะครับคือตอนแรกเนี่ย status อันนี้ครับผม มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เช่นกันนะครับ พอเพิ่มมาจนถึงเลเวลห้าเนี่ย โดยการที่เราให้กระดิ่งลมอันนี้นะครับ กับตัวละครนะครับผมเขาก็จะเพิ่ม ค่า status เพิ่มขึ้นมา อ่าเพื่อนๆเห็นไหม เอาละเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับจากเลเวลห้าเป็นเลเวลหก นี่ก็คืออีกหนึ่งเคล็ดหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัวละครเก่งขึ้นได้และถามว่าอ้าวแล้วเราจะให้ ของขวัญเขายังไง ไปที่แจก gift นะครับอ่ะ gift ผมหมดไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปฟาร์มเลยสถานที่ฟาร์มในการที่จะเอามาให้กับตัวละครเนาะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ไป ก็กดไปที่กระดิ่งเด็กก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ไปที่เงาลวงแห่งโอเปร่านะครับ เงาลวงแห่งโอเปร่านะครับก็ จะมีของนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีค่าสนิทสนมกับตัวละครของเรา เอาละเดี๋ยวผมก็ไปอันแรกเลยแล้วกันเนาะมันจะได้เร็วนะครับผม เข้าไปดูแล้วกันเนาะ ไปเลย ไม่ได้มีอะไรมาก แป๊บเดียวครับ โอเคนะครับผม ก็หลังจากที่เราเคลียร์ monster ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ของมานะ อ่า เห็นไหมครับ ได้สมุดกับได้ที่เป็นลูกหินอันนี้เนาะ เอาละ เราก็ไปเพิ่มค่าสนิทสนมให้กับตัวละครของเรากันดีกว่า โดยการแจก gift นะครับผม ไข่มุกอันนี้นะครับ คือมันจะให้ค่าสนิทสนมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยจุด ส่วนอันเนี้ยกลอนสิบสี่บทจะให้ค่าสนิทสนมอยู่ที่สองร้อยจุดนะครับผม เอาละ ผมก็ตอนนี้นะเพื่อนๆสังเกตนะ ของผมมาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวผมเอาสมุดให้เขาไป อ่า เพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมเป็น สองพันเก้าร้อยสิบ นะครับ ผมก็ยัดไปเลยนะครับ คือตัวละครตัวไหนนะครับ ที่เพื่อนๆจะปั้นนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะปั้นตัวนั้นไปได้เลยนะครับ โอเคเนาะไม่งงใช่ไหมครับผมในเรื่องของการให้กิฟต์ให้อะไรนะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับผม ลิขิตซ้ายล่างนะครับ ของตัวพระเอกเรานะ พระเอกเราก็สามารถอัพ stat เพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับ แต่ผมก็จะไม่อัพนะ เพราะว่าผมจะเก็บไว้ให้กับตัวละครหลักๆที่ผมจะเอามาใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันในเรื่องของสัญญานะครับ ที่จะทำให้ตัวละครเพื่อนๆเนี่ยเก่งเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสกิลลับนะครับ สกิลลับก็สามารถทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยโจมตีแรงเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ อ่าในเรื่องของ fighter นะครับฮีโร่เนี่ยที่จะสามารถใส่ได้นะครับผมเขาก็จะมีบอกให้แล้วเนาะอันนี้มันคือใช้สมุดพวกนี้นะครับ ในการอัพ skill ลมและฟ้าร้องเนาะคือตอนนี้มันไม่มีอีเวนต์อีเวนต์ยังไม่เปิดนะครับ ในเรื่องของสกิล fighter เอาละสกิล fighter มันดียังไงใช่ไหมครับผมก็คือดูก่อนนะว่า ก่อนลงมือเรามีโอกาสนะครับผม แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม critical อีกอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นานหนึ่ง turn นะครับ และสกิลที่สองต่อไปเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มขึ้นนะ ก็คือก่อนลงมือจะมีโอกาส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเพิ่ม critical เพิ่มเห็นไหมครับ โอกาสที่ critical เอ่อขออภัยครับ โอกาสที่ critical จะเพิ่มขึ้น ก็จะมีอีกเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาละอันนี้ผมก็อัพไปแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองมาดูแล้วกันว่าแต่มันต้องใช้ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อัพมาทางสายด้านอาวุธนะครับ ก็คือเราจะต้องเราจะได้ที่เป็นพลังเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ นะ แต่ถ้าเพิ่มในเรื่องของหัวใจอ่ะ เราก็จะได้ของ เอช พี นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อยสิบ เช่นกันนะครับผม ในทุกอาชีพพวกนี้ หก อาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Guardian Assassin Mage Ranger แล้วก็ Healer เอาล่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของ Mage แล้วกัน ผมฟาร์ม Mage ไว้ ตัว Mage นะครับ ผมยังไม่เปิดนะครับผม อ่ะ ก็ผมมีสมุดแล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าเมล็ดสร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวลต่อไปนะครับ อันนี้คือการปลดล็อกแล้วนะ ต่อไปเนี่ย เลเวลสองก็คือได้อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไงครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เลเวลที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับ เลเวลต่อไปคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ว่าของพวกนี้ผมต้องไปฟาร์ม ถามว่าอ้าวแล้วฟาร์มที่ไหน กดไปที่ตัวพวกมันได้เลยครับ มันจะพาเราไปที่อีเวนต์คืนอัศจรรย์ในหอสมุดนะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้นะครับ อีเวนต์เนี่ยที่เขาเปิดให้เราฟาร์มนะครับ คือจะมี Mage มี Ranger แล้วก็มี Healer นะครับผม เราสามารถฟาร์มได้เลยนะว่าเราเมื่อเราเลเวลถึงที่ที่เขากำหนดนะ แล้วก็ สู้ไหวอะ แล้วก็เข้ามาฟาร์มได้เลยนะครับผม ทั้งสามอาชีพนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมฟาร์มให้เพื่อนๆดูต่อ ในอาชีพของ Mage นะครับ ลุยเลยแล้วกันเนาะ อืม โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาฟาร์มของที่นี่ได้นะครับผมสำหรับในแต่ละอาชีพเนาะ ตอนนี้อีเวนต์ ของ เอ่อของนักดาบนะครับผมก็ ยังไม่มีเนาะ ยังไม่มาไม่ใช่ไม่มียังไม่มานะครับผมของ Fighter กับ Guardian แล้วก็ Assassin นะครับผมเขายังไม่เปิดนะ ตอนนี้เขาเปิดที่เป็น Mage Ranger ก็ Healer นะครับผม ใครที่สร้างตัวไหนก็มาฟาร์มได้เลยเนาะ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะครับผมกับใครที่ยังไม่มีกิลนะครับ คุณไปหากิลนะครับ ถามว่าแล้วเข้ากิลแล้วเก่งขึ้นยังไง ไปดูที่กิลนะครับ ถ้า คนที่มีกิลแล้วนะครับ เห็น skill ไหม เห็นไหมครับ เขาบอกว่า Effect Skill จะใช้ได้กับฮีโร่ทั้งหมดนะครับ ก็คือง่ายๆครับ พอคุณเข้ากิลมาแล้วเนี่ย คุณมาที่ตรงนี้เลยนะ แล้วคุณมาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Critical เสริมทนทาน หรือว่าเสริมการทลายนะครับ แล้วก็เสริมการบล็อกเนาะ เห็นไหมว่า มันจะมีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับทำให้ตัวละครเพื่อนๆอ่ะเก่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม อืมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กด like กด share กด subscribe ติดตามผมต่อๆกันมาด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเล่นกัน สนุกสนานกัน ตอนที่ผม stream กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม